ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่น้องทุกท่านเลยนะครับในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็จะมาสรุปกาชาต้นเดือนกุมภาพันธ์นะผมปี 2566 นะฮะผมก็จะมี เป็นตัวละครนะผม ก็คือ วาเลนไทน์เนาะก็คือโอริฮิเมะ ซุนซุนแล้วก็ยูวิจิกะนะ หลายๆคนก็อาจจะเดาเป็นพันปีกันเนาะแต่ว่า มันก็เป็นช่วงของเทศกาลวาเลนไทน์เนาะก็เป็นธรรมดาที่จะเป็นตัวประเภทนี้เนาะ ส่วนสำหรับผมผมคิดว่าเป็นพรีเมียมซะด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าพรีเมียมมาบ่อยซะเหลือเกินนะช่วงนี้นะ ผมก็หลอนๆไปแล้วว่าพรีเมียมมันจะมาอีกหรือเปล่าเนาะแต่ก็เป็น season นะก็โอเคนะ ส่วนกาชาต้นนี้ก็จะมาวันที่ 31 เดือนมกราคมเวลาบ่าย 2 เช่นเคยนะครับผม เรามาดูในตู้กันดีกว่าเนาะว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ก็เริ่มต้นโดยที่มีโอริฮิเมะอิโนเอะเนาะก็จะเป็นสายตี skill ระยะไกลเนาะ ทุก skill มีติดช็อตยกเว้น skill 2 ที่จะเป็น buff แล้วก็มี barrier ด้วยนะฮะ ความแรง skill จะอยู่ที่ 852 นะ แล้วก็จะมีผู้สังหารเป็น ผู้สังหาร Hollow เนาะ ลิงก็เป็นลด cooldown 12% นะ ธรรมดาทั่วไปเลย ส่วน skill ติดตัวก็จะมี9พริบตาบวก 1 มี guard break แล้วก็จะมีเลือดเต็มลด cooldown อีก 6% นะผม อันนี้คล้ายๆป้าเขียวนิยายเนาะที่เปลี่ยนจาก Marauder เป็น guard break เนาะกลัวจะเก่งเกินหน้าเกินตาซิก็เลยเปลี่ยนเนาะก็ ปกติเนาะก็ตัว season ก็ลดลงมาหน่อยนึงธรรมดานะ ส่วน RB ก็จะมีตีปกติ 20 เนาะมี ความกว้าง skill 20 ความแรง skill 40มี heat skill อีก 1 ความแรง ultimate skill 40 เพิ่มโอกาสการติดสถานะ 5 วิ มี buff มี barrier เพิ่มขึ้นอีก 2 ครั้งเนาะแล้วก็จะมี แชร์สถานะต้านสถานะให้เพื่อนๆทุกคนเนาะ10 วินะผมเหมือนอิจิโกะอะไรพวกนั้นเนาะ ก็สำหรับตัวนี้ดู ดีมากนะผมสำหรับ ตัว skill เนาะเป็น base ทั่วไปเลยเนาะสำหรับอาบิหรืออะไรพวกนี้นะ ส่วนเรื่องของ skill นะก็ skill 1ผมมีความขัดแย้งกันนิดนึงก็ เป็นมันจะเป็นผักหรือเป็นไล่ skill นี่อันนี้ผมดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นผักก็อาจจะแย่มาหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเป็นไล่ skill ก็โอเคนะครับผมส่วน skill 2ก็จะเป็น buff บวก barrier นะผมจาก3เป็น5เนาะ ไปด้านหน้านะผมเป็น barrier แล้วก็มี damage ไปข้างหน้านิดนึงส่วน ultimate ไม่ใช่ ultimate skill สิ ข้ามเฉยเลย skill 3สิ skill 3ก็ทั้งจอนะ ส่วน ultimate skill นะผมก็ สวยดีนะผม ก็ตามวาเลนไทน์เนาะเอาสไตล์ความน่ารักนะ ultimate skill ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันมากเพราะว่ามันไม่มีลดเกราะหรืออะไรนะก็เป็น damage ธรรมดา pure ๆเลยนะ จากรวมๆแล้วก็ถ้ามีเลือดเต็มอยู่เนาะก็จะมีลด cooldown จากในตัวมันก็เลยมีประมาณ 18% เลยนะ ก็โอเคนะผม ก็เป็นตัว skill ที่ดีอีกหนึ่งตัวนะผม น่าจะอยู่ tier ประมาณ A นะ ผมคิดนะ เป็นตัว skill ธรรมดาธรรมดาเลยนะ ไม่มี drop มีอะไร แบบพวก น้ำหอมพวกหยดน้ำอะไรพวกนี้เลยนะ ก็ ถ้าใครขาดตัวตี Hollow สีฟ้าก็ตัวนี้แทนได้ผม แต่ Hollow สีฟ้าเก่งๆก็มีเยอะเนาะมีเบียคุยะ มีอิจิโกะ อายาคาชิเนาะ อิจิโกะอายาคาชิกับ โอริฮิเมะตัวนี้นี่แข่งกันได้นะ แต่ว่า อิจิโกะอายาคาชิมันจะมีข้อได้เปรียบอยู่อย่างก็มันมี Sharpshooter นะ ส่วน โอริฮิเมะมีแค่อันนี้นะ มีแค่ไอเนี่ย guard break เนาะ แล้วก็จะไม่มีตีมุดด้วยเนาะ ถ้าเวลาใส่ลิงก์20 ก็ใส่ตีมุดให้มันได้ผม หรือว่าอาจจะใส่เป็นของตีมุดให้มันก็ได้เหมือนกันเนาะ ส่วน ตัวที่2ผมซุนซุนนะ ก็เป็นสายตีประชิด skill เนาะ ทุก skill ยกเว้น skill 3ติดสถานะเผาไหม้เนาะ ส่วน skill 3ก็จะเป็น charge heal ส่วนลิงก์ มีใหม่ก็คือเป็นลิงก์ drop น้ำหอมสีส้มขวดเล็กนะผม แล้วก็มี ความแรง skill อยู่ที่ 847 นะผมน้อยกว่า อิโนเอะไปนิดนึงเนาะ ผู้สังหารเป็นหัวหน้าหน่วยเนาะลิงก์ก็อย่างที่บอกก็คือขวดน้ำหอมนะผมสีส้มขวดเล็กเนาะ ส่วน skill ติดตัวก็จะเป็น กราฟิกตา1เนาะมี เลือดเต็มนะผม skill แรงขึ้น 40นะผมแล้วก็มีฮิวเลือดนะ ส่วน อาบิก็จะเป็น ความกว้าง skill 20 นะ skill แรงขึ้น 40 เนาะแล้วก็จะมี hit skill บวกอีก1 ultimate skill 40% มีเพิ่มโอกาสการติดสถานะ 2 วินะผมมี guard break บวกตีมุดเนาะ มีลด cooldown ในตัว 12% เมื่อเลือดเต็ม skill แรงขึ้นอีก 20% เนาะ แล้วก็จะมี damage เพิ่มอีก 10% และ 30% ใน ลงดันกับเพื่อนเนาะ ก็สำหรับตัวนี้เป็นตัวฟาร์มเล่นกับเพื่อนนะฮะ แต่เป็นตีประชิดนะ drop น้ำหอมขวดเล็กด้วย ส่วน เรื่องของความ skill นะ skill 1เป็น beam ไปด้านหน้าเนาะ skill 2ก็ มันเหมือนรวบนะ ไม่เชิงว่ารวบหรอกว่ามันเป็น skill ไปด้านหน้าเฉยๆนะผมคิดนะ skill 3ก็เป็นชาร์จ แล้วก็ heal นะครับปกติเลยสำหรับตัวชาร์จ heal เนาะ ultimate skill นี่เหมือนพ่อบ้านนะผมไม่ใช่ mage ละผมว่า <laughs> ก็ไปดูกันได้เนาะที่อาโกจังเขารีวิวนะผมใครอยากดู ultimate skill นะไปดูตรงนั้นได้นะ ก็ตัวนี้ก็ skill แรงดีนะผม เพราะว่ามี เพิ่มความแรง skill ตั้ง 2 อันนะผมในตัวนะ มีจากในตัวมาอีก 40 นะ มีเลือดเต็มอีก 60 เนาะ เป็น100เลยนะผม ถ้าเลือดเต็มนะ ตัวนี้ก็ต้องเล่นเลือดเต็มเท่านั้น แถมมี heal ในตัวอีกนะ และลงดันเวลาลงดันเล่นกับเพื่อนก็แรงขึ้นไปอีกนะ มีลด cooldown ในตัวด้วยนะผม ตัวนี้ค่อนข้างดีนะผม เป็นตัว drop ด้วยนะ แล้วก็เป็นตัวเล่นที่ดีอีกตัวหนึ่ง ก็สามารถเอาไปลงดัน หลายดันอยู่นะ แต่ว่าผู้สังหารนี่เหมาะสำหรับตีกิวมากกว่านะ แต่ว่าตีกิวนี่ยังไงไอเซนก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีนะสำหรับ หัวหน้าหน่วยเนาะ ก็เป็น ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะผม โอ้โห ที่พูดมายังไม่มีตัวไหนแย่เลยนะ ยังดีกันหมดเลยนะตอนนี้ แต่ tier ก็ไม่ใช่เป็นพวก broke the game นะ ก็ธรรมดาผมประมาณ A ผมให้ A นะ ส่วนตัวสุดท้ายนะผม เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะผม ตัวหลุดจากไหนมาไม่รู้นะผม ยูมิจิกะนะ สั้นๆ ได้ใจความมากเลยนะผม เป็นตัวสาย skill ระยะไกลเนาะ แล้วก็จะมี skill ใหม่ติดตัวก็คือ สีแดงนะผม วิ่งเร็วอีก 30% นะ อันนี้คล้ายๆกับโพเซนคานาเมะเนาะ แต่คานาเมะน่าจะเพิ่มเยอะกว่าปะ อันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนความแรง skill จะอยู่ที่ 844 นะ เทียบจากทั้งหมดแล้ว น้อยที่สุดเลยนะ สรุปเจยูมิจิกะแก skill น้อยสุดนะ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะ ตัวตึงของเรา ผู้สังหารเป็นอารันคาเนาะ ลิงก์ก็จะเป็น ลด cooldown 12% เนาะ แล้วก็จะมี skill ติดตัวนะผมกราพริบตา1เนาะ มี ระยะ skill เพิ่มขึ้นอีก 20 เนาะ แล้วก็จะมี รีเลือด 20% เมื่อการผ่านด่าน1ครั้งเนาะ โอเคนะ ส่วนอาบิก็จะมีตีแรง ตีปกติแรงขึ้น 40 เนาะ มี skill แรงขึ้น 60 เนาะ มี hit skill บวกอีก 1 ความแรง ultimate skill 60 เนาะ มีทะลุ guard break กับทะลุเกราะเหล็กกล้านะ มี หยดน้ำสีเขียว drop 30% ลิงก์สี น้ำหอมเล็กและใหญ่สีเขียว มี drop ด้วยนะ แล้วก็จะมี ทั้งทีมสีแดงนะผม skill แรงขึ้น 20 แล้วก็วิ่งเร็วอีก 30 นะ โอ้โห พอมาดู RB นี่ ตัวโหดเลยนี่หว่านะถึงจะให้ ความแรง skill ตั้งต้นมาค่อนข้างจะน้อยนะแต่พอเสริมกับ RB เข้าไปนี่ ไม่ได้ด้อยเลยนะจาก2ตัวตะกี้นะผมว่าเป็นตัวที่น่าจะ top tier ที่สุดแล้วสำหรับตัวนี้นะ น่าจะเป็นตัวแรงผมให้ถ้าผมให้ดีสุดก็น่าจะ S ลบนะผมคิดนะ ดูจาก RB นะโอ้โห ทุกอย่างมี drop ทุกอย่าง มีทะลุก่อเหล็กกล้าด้วยทำให้ลง drop น้ำหอมสีเขียวเร็วขึ้นไปอีกนะ ส่วน skill นะผมก็ดีนะผมแต่มีคนสงสัยในเรื่องของ skill 2อยู่นะเดี๋ยวค่อยไล่ไปกันนะผมก็จะมี skill 1ก่อน skill 1เป็น beam ชัดเจนนะ skill 3ก็ทั้งจอเนาะแล้วก็ ultimate skill ก็จะเป็น แรงนะผมก็แค่นั้นแหละแรง ไม่มี buff อะไรเลยเนาะแล้วก็ไม่มีสถานะอะไรเลยด้วยนะผมอันนี้คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้เหมือนอิจิโกะนะอิจิโกะ มีตีตัวไม่มีสถานะแรงขึ้นนะแต่นี้ไม่มีนะครับผม แต่ว่าเหมือนจะตัดจากอิจิโกะ ก็คือไอ้ตรงนั้นแหละคือตีตัวไม่ติดสถานะแรงขึ้นนะแล้วก็เพิ่มในส่วนของ การ drop มานะครับผมก็ดูดีขึ้นมาเยอะเลย และแถมเป็นตัว buff ให้ทีมสีแดงด้วยนะครับทำให้ทีมสีแดงเก่งนะฮะ ลืมพูดเรื่อง skill 2เลย skill 2นี่มันตามที่เขาอธิบายมามันเป็นรอบตัวเขานะผมเป็นตัวตีระยะไกลนะผมแต่ว่า skill ดันไปอยู่รอบตัวนะผม ไม่ได้เป็น vortex นะแต่เป็น skill เฉยๆโผล่มารอบตัวของเจ๊แกนะประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็ถ้าลองเอาไปใช้จริงนะผมคิดว่า skill 2นี่น่าจะห่วยที่สุดแล้วนะครับผม ถ้าไม่ได้เข้าไปกลางวงหรืออะไรนะแต่ถ้าเข้าไปกลางวงนี่ก็โอ้โห น่าจะกระจายนะผม น่าจะเป็นตัวเล่นมือที่ดีอีกหนึ่งตัวนะผมว่า ส่วนหลังตู้ก็จะเป็น ก็ตัว valentine นะผมตามปกติเลยเนาะ rate ก็เหมือนเดิม 4.5 1.5 นะ ก็สลับตู้นี้ใครอยากจะเปิดก็สามารถเปิดได้ผมมีตัว drop น้ำหอมถึง2ตัวเลยนะ drop น้ำหอมสีเขียวกับสีส้มอย่างละ1ตัวนะผมมี drop ใหญ่1ตัวก็คือยูมิจิกะนะ ก็เป็นตู้ที่ค่อนข้างดีนะแต่ผมให้แค่2 step เท่านั้นนะสำหรับผมนะ แต่ใครที่ขาดตัวตีน้ำหอมขาดอะไรหลายๆอย่างก็ ตู้นี้เปิดได้นะผมน่าสนใจนะผม ส่วน ตู้แยกขอพูดหน่อยละกัน เฉยๆนะผม <laughs> แต่ใครอยากจะเปิดก็เปิดได้นะผมใครที่ไม่มีตัวประพวกเนี้ยเปิดได้นะผม แต่สำหรับผมเฉยๆนะผมมีทุกตัวแล้วนะ ผมว่าจะเปิดตู้หลักเอาดีกว่าเพราะว่าผมไม่มีไอเซนด้วยนะไอเซนผมจะได้ไอเซนมาตีกิวมากเลย ส่วนข่าวอื่นๆก็จะมี นี่นะผม ดาวแดงพวกเดอะบอลนะผม สรุปก็คือ เพชรฟรี225บวกกับอิโนเอะได้ตีเบิ้ลมานะผมก็โอเคนะ ก็อิโนเอะก็จะเก่งใน PVP อีกนะครับผม ใครที่ปั้นเวลม่วงมานี่ <laughs> ก็ห้ามพลาดนะผมปั้นต่อเลยนะผมใส่ให้ยับนะผม ผมว่าน่าจะยืนแข็งได้นานกว่าเดิมอีกนะผมว่า ก็สำหรับใครที่จะไม่เปิดตู้ของ วาเลนไทน์ ปีนี้ก็ไปเปิดตู้นี้นะครับผม ตู้นี้ตัวเก่งหลักๆเลยก็คืออิจิโกะตัวนี้นะผมแค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วก็ตู้ที่โคตรจะแนะนำให้เปิดก็คือตู้นี้นะผมโคตรคุ้มอะครับผม <laughs> มันไม่มีตู้ไหนคุ้มไปกว่าตู้นี้อีกแล้วนะสำหรับสิ้นเดือนนี้นะ เนี่ย หลังตู้ก็ดี เนี่ยอย่างอิจิโกะเนี่ยที่ผมว่ามีตีตัว damage ใส่พวกที่ไม่มีติดสถานะแรงขึ้น 100% เนี่ยเนี่ย ยูมิจิกะเอาแค่ตรงนี้ออกนะผมแล้วก็เพิ่มส่วนอื่นมาเท่านั้นเองเนาะ ส่วน อีกกาชาหนึ่งก็คือไอ้ตู้นี้นะก็คือโทชิโร่ตู้แยกนะผมใครที่มีก็สามารถเปิดได้นะผมก็ไอ้ตัวนี้ก็ tier double S ของสีเขียวเลยนะ ใครที่ไม่มีขาดก็เปิดได้นะผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับข่าวก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่แนะนำกาชาก็มีในตู้ของกาชาหรืออะไรบางอย่าง แต่ผมเห็น ในตัวอย่างของเขาอ่ะ เหมือนจะมี คิตตันรูปหมัดอยู่นะผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรกันแน่ ผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวเฟนซี่ใหม่ก็ได้นะผมรอตัวเฟนซี่มานานมากแล้วนะผมตัวเฟนซี่ตัวใหม่นะ ไอ้เหี้ยมันจะแจกอะไร วันที่18อ่ะตัวเฟนซี่จะแจกเยอะอะไรขนาดนั้นนะผมเต็มคลังแล้วอ่ะผมอยากได้แค่ตัวใหม่เท่านั้นนะเพราะว่าอยากได้เพชร แล้วก็อยากฟาร์มแบบพวกตัวฟรีด้วยนะ บีดเวสโซก็ขาดตัวฟรีมานานแล้วผมตั้งแต่ไอ้แชทสีส้ม นะน่าจะแชทสีส้มมั้งถ้าจำไม่ผิด โอ้นานมากเลยอะตัวเฟนซี่ลืมคนลืมไปหมดแล้วมั้งผมพูดจริงๆ นี่แชทเขียวนะนี่ หลายคนอาจจะลืมไปเลยนะผมว่ามันมีตัวประเภทนี้ด้วยเหรอนะตัวเฟนซี่ก็คือตัวลิงก์คู่เนาะที่ไม่ต้องอัพ ดาวแดงก็มีลิงก์คู่มาให้เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นดาวแดงอะไรด้วยเปล่านะผมไม่รู้ แต่ว่าถ้าเป็นดาวแดงมานี่ก็น่าจะดีเลยหรืออาจจะเป็นดาวสีอื่นหรือเปล่าเพราะว่ามันมีลิงก์ตั้ง2อันเลยนะ ผมคิดว่าอาจจะมีอีกก็ได้นะสำหรับเฟนซี่นะผมเห็น คิตันลูมัดแล้วมีแอบหวังลึกๆว่าอาจจะเป็นตัว เฟนซี่นะก็รอดูข่าวกันอีกต่อไปนะผมวันที่ 28 29 30 นะ ก็ห้ามพลาดกันเลยละกันแต่ว่า ถ้าใครไม่สนใจตู้ของ valentine แล้วก็ผมบอกไว้เลยว่า เดือนนี้เงียบนะผมบอกเลยใครไต่แรงอะไรมารีบมาไต่ตอนนี้นะผมบอกเลย หรือมันจะมีพวกอีกประเภทหนึ่งที่เข้ามาเปิดตู้นี้ก็คือพวกตัวคนอวยนะผมคนอวยผู้สาวทั้งหลายนะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ คลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะใครเปิดก็ขอให้ได้ตัวที่ วางไว้นะผมขอให้สมหวังในการเปิดกาชาทุกคนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ